กับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับกับชาว Tree of Savior Neverland ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปรีวิวตัวอาชีพ Wizard นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ผมเล่นแรกๆเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟจีนเนาะและวันนี้นะครับผมจะอ้างอิงทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสกิลนะครับที่จะสามารถรีวิวให้กับเพื่อนดูว่าเอ๊ะเพื่อนๆเนี่ยถ้าได้ดูรีวิวแล้วจะมีความชอบในอาชีพนี้หรือเปล่าและอยากเล่นหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็จะอธิบายในส่วนของค่าสกิลนะครับต่างๆแล้วว่าสกิลแต่ละสกิลเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับและสกิล passive ต่างๆนะครับมีค่าความสามารถอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับสายอาชีพ Mage เอาละครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการรีวิวสายอาชีพ Wizard ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน easycard Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ Line แอด3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100%ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ 8 บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมเพื่อนก็จะเห็นว่าจะมีสกิลหลักอยู่นะครับที่เป็นวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมซึ่งสกิลหลักเนี่ยทุกๆสายอาชีพนะครับก็จะมีสกิลเท่าๆกันนะครับแต่ว่าค่าความสามารถที่จะแบ่งออกมันจะแตกต่างกันนะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าสกิลใหญ่ๆนะครับนี่นะแต่ละสกิลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2แง่งนะครับหรือเป็น2สายเพื่อนๆเนี่ยจะไปทางด้านนี้หรือว่าจะไปทางด้านนี้นะครับแต่ละสายเนี่ยมีความสามารถไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมโอเคนะ passive นะครับของสกิล Mage หรือ Wizard นะครับผม passive เนี่ยจะได้พลังโจมตี critical ครับบวก 600 นะครับผมตรงนี้นะโอ้โหบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่นะครับได้ critical นะเป็น Mage สาย cri ละกันอย่างนี้ละกันนะครับตัวของ passive เนี่ยชงมาให้กับเราแล้วนะครับว่าเอ้ยมันต้องสาย cri แล้วว่ะอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับค่า status นะครับสำหรับสาย Wizard เอาง่ายๆเลยครับก็คือในส่วนของ Magic Attack นะครับพลังโจมตีเวทมนต์นั่นเองนะครับตรงนี้นะที่เราจะต้องบิวให้มันแบบว่า แรงๆนะครับเวลาติด cri มันก็จะแรงๆเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทีนี้นะครับเรามาดู skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill นี้นะครับซึ่ง skill นี้นะครับก็คือระเบิดฝนนะครับมีความสามารถก็คือว่าภายใน 1.5 วินะครับระเบิดฝน 6 ลูกครับจะโจมตีเป้าหมายและทำให้ damage เวทมนต์ของเรานะครับรวม 280% นะครับบวกค่าความเสียหายด้วยนะครับซึ่งเราสามารถใช้ระเบิดฝนนะครับขณะที่เราเนี่ยสามารถวิ่งได้นั่นเองหรือว่าใช้ skill ตอนที่เราวิ่งประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นะครับนี่นะจะเป็น skill นี้นะครับปึ้งออกไปนะครับผมนี่เห็นไหม cooldown เนี่ยก็ค่อนข้างนานนะครับ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ7วินะครับผมอ่ะเดี๋ยวลอง test นะครับตูมนี่เห็นไหมก็จะเป็นแบบประมาณว่าเป็นลูกฝนนะครับที่โจมตีระยะไกลนะอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับผมเห็นไหมแล้วนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น2แง่งใช่ไหมค่าความสามารถนะครับเดี๋ยวเรามาดูแง่งทางด้านขวากันก่อนนะครับซึ่งความสามารถของทางด้านขวาเนี่ยเป็น passive ช่วยนะครับ skill นี้จะทำให้ติด slow 70% ด้วยนะครับเป็นเวลา 2 วินาทีและทำค่าความเสียหายหรือ damage นะครับใส่เป้าหมายเดี่ยวโดย skill นี้นะครับเราต้องมีระดับนะครับตัวละครของเราเนี่ยเลเวล 20 นะครับถึงจะสามารถปลดล็อกของ passive skill นี้ได้ครับเดี๋ยวผมล็อกไว้นะครับ1ตัวนะเดี๋ยวผมยิงไปนะครับเราสามารถวิ่งแบบนี้แล้วก็สามารถโจมตีแบบนี้ได้ครับเห็นไหม จะทำการ slow ศัตรูครับเห็นไหม2วินาทีเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเวลาเรายิงกระสุนออกไปนะครับกระสุนฝนออกไปปึ้ง ศัตรูนะครับก็จะเป็นฟองน้ำเห็นไหมก็จะเป็นแบบ slow 2วินะครับประมาณ 70% นะครับผมซึ่งทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของ passive skill ระเบิดฝนนะครับที่จะสามารถ combo ได้ครับซึ่ง combo ยังไงครับจะมีความสามารถก็คือว่าเวลาโจมตีออกไปนะครับด้วยระเบิดฝน6ลูกเนี่ยซึ่งมันจะโจมตีและสร้างค่าความเสียหายครับแต่นะครับในสภาวะที่เราโจมตีไปนะครับเราจะสามารถโจมตีระเบิดฝนได้อีก2ลูกนั่นเองนะครับแต่เราสามารถอัพได้แค่แง่งเดียวนะครับข้างเดียวนะเราไม่สามารถอัพได้2ข้างนะครับสำหรับ skill เนาะตรงนี้นะครับก็คือเงื่อนไขก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเลเวล50ครับถ้าเราเลเวล50เนี่ยเราถึงจะสามารถอัพ passive skill ระเบิดฝนได้ครับ passive ทางด้านขวานะครับตรงนี้เนี่ยจะให้ค่า critical ครับบวก 30 สูงสุดก็คือบวกได้ 60 นั่นเองนะครับก็คือเพิ่มค่า critical ของเรานะครับถ้าใครอยากจะเล่นสาย cri เนาะ passive ต่อมาครับก็คือ passive ตัวที่2นะครับที่รองลงมาจาก critical เนาะก็คือตัวนี้เนี่ยจะให้ความเร่งนะครับบวก 27 คล้ายๆแบบค่า haste นะครับหรือค่าลด cooldown ประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลนะครับถ้าใครคิดว่านะครับข้อมูลนี้ผิดพลาดนะอย่าลืมทักมาด้วยนะครับถ้าเซิร์ฟ sea เปิดเดี๋ยวค่อยเรามาชัดเจนกันใหม่นะครับแต่ถ้าการแปลออกมาเนี่ยก็คือค่า haste หรือค่าลดไล่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะก็บวกมา 27 นะครับแต่เราเนี่ยต้องเลเวล50 เนาะประมาณนี้นะครับเราถึงจะสามารถอัพได้ ทางฝั่งด้านขวาเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ค่า critical นะครับ บวกมา 30 สูงสุดได้ 60 นะครับ ตอนเลเวล 50 นะถึงจะสามารถอัพได้ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆไปเลือกเอาเลยนะว่าจะเล่นซ้ายหรือขวานะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ได้เหมือนกันเลยนะ2สำหรับสกิลนี้นะครับเขาเรียกว่าสกิลปล่อยปลาออกไปทำ damage นะครับ เอาง่ายๆเลยนะ ซึ่งจะเรียกปลานะครับออกมาจะทำ damage หมู่นะครับสูงสุดได้ 6 คนนั่นเองนะครับโอ้อันนี้เนี่ยเป็นสกิลหากินไว้สำหรับในการลงดันในการฟาร์มก็ได้นะครับ เอาไว้เคลียร์มอนอ่ะได้เลยนะครับสำหรับสกิลนี้เดี๋ยวเราไปดู motion skill ดีกว่านะครับสำหรับสกิลนี้เนาะ ปล่อยปลาออกไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเอามุมนี้ละกันนะครับผมอ่ะปล่อยปลาออกไปเลยตุ้มตุ้มเห็นไหมครับ เป็นสกิลหมู่ที่ค่อนข้างหากินได้ง่ายมากๆนะครับ ผมชอบนะสกิลนี้เวลาแบบว่าฟาร์มมอนฟาร์มเลเวลหรือว่าเอาไว้เคลียร์ดันนะครับเอาไว้เคลียร์ดันมอนได้นะ ถ้าเราอยากจะเอาลงนี้นะครับ ให้เรากดแช่อย่างนี้นะ เราจะเห็นลูกนะครับเห็นไหมเราจะเห็นเป้าหมายแล้วเราสามารถวางได้เลย หรือว่าเราจะกด auto ก็ได้นะครับผมอย่างนี้ก็ได้ปึ้งปล่อยอย่างนี้ครับปังปังปังเห็นไหมครับ แรงปะติด cri ด้วยนะ เอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับสกิลนี้ทางด้านซ้ายเนี่ยก็เอาง่ายๆครับก็คือเพิ่มลูกระเบิดนะครับหรือระเบิดปลาเนี่ยเวลาเราเรียกออกมาเนี่ยจะเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนั่นแหละนะครับ damage ก็จะแรงมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับทำให้มันกว้างมากขึ้นนะครับ passive ตัวนี้นะครับก็จะได้ cri เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับก็จะเหมือนกันเลยกับ passive สกิลแรกนะครับก็จะได้ critical บวก 30 สูงสุดได้ 60 นะครับตอนเลเวล 50 เราสามารถอัพได้สำหรับ passive ต่อมานะครับตัวนี้เนี่ยสำหรับ passive สกิลนี้ต่อมานะครับก็คือจะเพิ่มค่าสติปัญญานะครับบวก 15 นั่นเองนะครับหนึ่งก็คือจะได้ในส่วนของ HP mana นะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะแล้วก็พลังเวทด้วยเหมือนกันครับสำหรับ passive อันสุดท้ายนะครับของสกิลทางด้านซ้ายนะครับสำหรับตัวปล่อยปลาใหญ่ออกมานะครับผมตรงนี้นะก็จะได้โจมตี critical นะครับบวกมา 180 เยอะมากนะครับผมก็จะเป็นต่อเนื่องนะครับจากตัว passive ตัวนี้เนาะตัวนี้เนี่ยจะได้ 30 นะครับแต่ว่าเงื่อนไขก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับฝั่งด้านขวาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่เพิ่ม damage นะครับตัวนี้นะจะเป็นตัวเพิ่ม damage ให้กับสกิลปล่อยปลานะครับถ้าฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยคือเพิ่มความใหญ่นะครับแต่ทางด้านขวาเนี่ยคือเพิ่ม damage นะครับแล้วก็บวกมาด้วยค่าความแม่นยำนะครับตรงนี้นะ190 แต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามค่า stack ที่เราอัพนะครับผมตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับผมถ้าอัพขึ้นในอีก point หนึ่งเราก็จะได้ 270 เห็นไหมครับตรงนี้ สกิลนี้นะครับผมขอเรียกว่าเป็นสกิลปล่อยน้ำไหลละกันนะครับเพราะว่า motion ต่างๆเนี่ยมีความคล้ายคลึงมากครับสกิลนี้เนี่ยจะมีความสามารถก็คือว่าจะปล่อยกระแสน้ำนะครับสามารถกระทบศัตรูด้านหน้าได้นะครับและเป็นสกิลหมู่ได้ด้วยแต่จะกระทบเฉพาะด้านหน้าออกไปครับสูงสุด 6 ตัวนะครับและจะทำให้นะครับศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นเวลา 3 วิเป็นไงตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับผมมีประโยชน์มากๆซึ่งเอาไปเล่น PVP ก็ได้และทำให้เกิดการโจมตีเวทมนต์นะครับ 630% นั่นเองนะครับผมและค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นแบบคือถามว่าแรงไหมผมมองว่าสกิลนี้แรงมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับนะครับผมสำหรับสกิลนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นแบบชัดๆนะ แต่ข้อเสียนะครับก็คือว่า cooldown นานมากๆนะครับผมซึ่ง cooldown สำหรับ skill นี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 22 วินาทีนะครับมันก็จะเล็งๆแบบนี้นะครับจะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ ปึ้งถ้าศัตรูนะครับไม่แตกเนี่ยจะติด stun ด้วยนะครับ3วิจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อะ ไม่เชิงว่า stun นะครับแต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นแหละนะครับผมก็ประมาณนี้นะทีนี้เรามาดู passive ครับ passive นะถ้าเราอัพนะครับผมอันนี้ผมยังไม่อัพนะว่าไปทางด้านไหนเพราะว่าพอยังไม่เหลือนะครับแต่เรานะครับสังเกตว่า passive นะครับจะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับจะได้ทั้งสองข้างเลยประมาณนี้นะทุกคนนะตรงนี้เนี่ยจะได้เฉพาะเลือก passive ของมันเองนะครับเรามาดูฝั่งทางด้านซ้ายก่อนทางด้านซ้ายนะครับจะเสริม damage นะครับให้กับ skill นี้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะตามสูตรเลยนะครับตรงนี้ถ้าเราดูตรงนี้นะครับผมนี่นะตามสูตรเลยนะครับตรงนี้เนี่ย630ใช่ไหมแล้วก็บวกค่าความเสียหายขึ้นไปอีกนะครับถ้าเราอัพทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือเพิ่ม damage นะครับมันจะมีตัวเลขตรงนี้นะครับเข้ามายุ่งเกี่ยวอีกนะครับความแรงของ skill นี้มันก็จะแรงมากขึ้น skill ทางด้านขวานะครับก็จะเป็น skill ที่เสริม damage เหมือนกันนะครับแต่จะเสริม damage โดยนะครับเวลาโจมตีออกไปแล้วจะทำการ ปักระเบิดนะครับไว้บนหัวศัตรูด้วยนะครับก็หมายความว่าศัตรูคนไหนนะครับที่ติด stun 3 วิหรือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ3วิเนี่ยจะโดนปักวางระเบิดไว้ด้วยและระเบิดนะครับสามารถทำ damage ด้วยเหมือนกันก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆ True Damage นะครับที่ติดซ้อนทับกันอยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ passive นะครับ passive แรกเนี่ยก็จะเป็นสติปัญญาบวก 30 ครับ passive ที่2ก็คือโจมตี critical นะครับบวก 180 นั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับเรามาดูอีก skill หนึ่งครับ skill ต่อมาก็คือ skill นี้ละกันครับโดย skill นี้นะครับผมขอเรียกว่าฉลามขาวแล้วกันนะครับผม สำหรับ skill ฉลามขาวครับก็คือจะร่ายนะครับทำให้เกิดการโจมตีเวทมนต์ขึ้นมาครับและค่าความเสียหายเป็นหมู่ด้วยนะครับเป็น skill หมู่นะครับศัตรู5ตัวที่อยู่บริเวณใกล้นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะทีนี้เราไปดู motion ของตัว skill แล้วกันนะครับผมเลยนะประมาณนี้กดเลย ปึ้งเห็นไหมครับ เหมือนกับแบบว่าเสกปลาฉลามออกมานะครับเสกปลาฉลามออกมากัดนะแล้วก็จะโจมตีศัตรูนะครับทางด้านหน้าเนี่ยประมาณ5ตัวนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะซึ่ง cooldown มันน้อยมากนะครับ skill นี้หากินได้ครับผม ตู้มเห็นไหมครับโอ้โหเอาเรื่องครับผมสำหรับ skill นี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะครับถือว่าเป็น skill ที่เอาไว้ใช้งานได้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้ PVP ได้นะครับเอาไว้ PVP ได้เนี่ยฟาร์มก็ได้เห็นไหมจะติดนะครับ damage แรงมากๆด้วยเหมือนกันครับซึ่ง damage เพื่อนๆก็ไปคิดเอาก็ได้นะครับผมตามตัวเลขนี้เลยนะที่เพื่อนๆทำได้นะสำหรับค่า skill นะครับทีนี้เราจะมาดู passive นะครับว่ามีอะไรกันบ้างซึ่ง passive นี้นะครับจะสามารถใช้ได้ตอนเลเวล 25 ครับเราถึงจะสามารถอัพได้นะครับผมต้องตามเงื่อนไขด้วยนะครับ skill passive ถึงจะทำงานนะสำหรับทางด้านขวาเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับก็คือเป็นตัวที่จะเพิ่ม damage ให้กับ skill นี้ละกันนะครับเราก็เห็นว่าค่าความสามารถนะครับหรือค่า skill นะ 560% บวก 440 4,645 นะครับค่าความเสียหายตรงนี้ ถ้าเรามาอัพทางด้านขวาเนี่ยก็คือจะเพิ่ม damage มากขึ้นเราก็เห็นค่าความเสียหายตรงนี้นะครับนี่สูงสุดนะครับเราสามารถอัพแต้มตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ค่าความเสียหายตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับค่าความเสียหายที่มันจะเพิ่มขึ้นก็คือ 7,170 เอาง่ายก็คือเป็น passive ที่จะทำให้ skill นี้แรงมากขึ้นนั่นเองครับ passive ตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะเปลี่ยนจากการโจมตีหมู่เนี่ยกลายเป็นโจมตีเดี่ยวนะครับทำให้การโจมตีเดี่ยวเนี่ยจะแรงมากขึ้นเราก็เห็นว่า 700% นะครับมันจะแรงจริงๆนะครับผมตรงนี้นะถ้าเป็น skill ตรงนี้เนี่ยยังไม่อัพ passive เนี่ยจะเป็น 560 นะครับแต่ถ้ามาอัพเป็น passive ตัวนี้เนี่ยจะโจมตีเดี่ยวนะครับและจะแรงมากขึ้นด้วยค่าความเสียหายนะครับก็จะแรงมากขึ้นด้วยเหมือนกันสำหรับ passive แรกนะครับผม passive นี้นะเราจะไล่ไปตามนี้เลยนะครับ passive แรกสถานะที่เราจะได้1ก็คือจะเป็นสติปัญญานะครับบวก15นะครับผมตรงนี้นะจะสามารถอัพซ้อนกันได้ก็คือ3 point นั่นเองนะครับสูงสุดก็คือ 30 ต่อมานะครับผม passive ต่อมาเนี่ยก็คือจะต้านทาน critical นะครับ180 นะไม่ใช่โจมตี critical นะตรงนี้ก็คือการต้านทาน passive ตัวที่ 3 ก็คือการบล็อกนั่นเองนะครับผมจะให้บล็อกมา 30 ซึ่ง skill สุดท้ายของนักเวทนะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยครับมันเป็น skill buff นั่นเองนะครับ buff อะไรบ้างครับเอาล่ะ buff อะไรบ้างครับหนึ่งก็คือนะครับภายในระยะเวลา 6 วินะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราเนี่ย 10% 2 ก็คือจะเพิ่ม การโจมตี critical นะครับเพิ่มขึ้นอีก 1,442 แต้มครับโอ้โห โอเคทีนี้เราไปดูmotion นะครับของ skill ก่อนแล้วกันนะว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ เราสังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหมครับพอเราเวลากด skill เนี่ยมันจะเพิ่มตรงนี้เห็นไหมครับเป็นเวลา 6 วิถือว่า ข้อดีถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ปัญหาก็คือ buff มันไวเกิน <laughs> buff skill คือมันไวเกินนะครับผมเราก็อย่างที่บอกครับต้องวน skill ดีๆนะครับถ้าเราเล่นมือเราจะใช้ได้ผลนะครับลองกดใหม่นะเห็นไหมครับกดขึ้นนะตัวนี้ buff ก็จะเพิ่มนะครับผมเวลาเราตีนะครับ6วิเนี่ยทุก skill เลยมันก็จะแรงมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะโอเคสำหรับทางด้านขวานะครับทางด้านขวาเนี่ยผมก็พยายามแปลมาให้กับเพื่อนๆนะครับ ผมก็มันจะมีอยู่2ค่าสถานะที่จะได้นะครับเหมือนกับคล้ายๆ buff กับ debuff นะครับก็คือเอาง่ายแหละอันแรกเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะส่งผลความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรานะครับเหมือนเราจะวิ่งไวขึ้นนะครับ261 261นะครับผมค่าที่เราจะได้มานะภายในระยะเวลา30วินะครับจะได้ buff และก็ debuff นะครับอันที่2เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าคำสาปนะครับเขาเนี่ยจะปล่อยคำสาปออกไปซึ่งจะทำให้ลดโอกาสต้านทานค่าสถานะของฝ่ายตรงข้ามลงนะครับประมาณนี้ทุกคนโอเคนะอันนี้เนี่ยถ้าถามว่าเอาไปใช้กับอะไรผมมองว่าเอาไปใช้กับ PVP นะครับ PVP ซะส่วนใหญ่เลยนะครับถ้ามี war เนี่ยเอานี้ไปใช้ได้นะครับผมสำหรับทางด้านขวานะโอเคนะครับผมแต่ถ้าผมในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมจะแนะนำอัพทางด้านซ้ายดีกว่านะครับ ก็คือจะเห็นผลง่ายอ่ะได้ buff damage ของ skill แต่ละ skill ที่เราใช้ออกไปเลยนะครับประมาณนี้สำหรับ passive ก็เหมือนกันครับ passive ลงมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะได้ค่าสติปัญญาเหมือนกัน 2 ก็คือจะได้ critical เหมือนกันครับ 3 ก็คือจะได้ crit dam นะครับผมเพิ่งเห็น crit dam อันแรกนะครับและก็อันเดียวเลยสำหรับ passive ของ skill นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะได้ crit dam นะครับบวกมา 27 นะทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับ passive ทุกอย่างนะก็เหมือนกับว่าเขาจะพยายามให้เราเนี่ย build critical มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาให้ crit dam เนี่ยอันสุดท้ายประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ ค่า skill ทั้งหมดของนักเวทนะครับก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมปล่อย auto ให้เพื่อนดูนะครับให้ดูแบบ motion ของ skill นะครับของนักเวทถ้าใครชอบแบบสายมี damage หมู่นะครับและก็มี buff พลังโจมตี critical นะก็สามารถเล่นเวทได้นะครับเวทก็เป็นอาชีพอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ผมเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับใครที่สงสัยนะครับว่าไอ้ skill เนี่ยคือ skill อะไรนะครับ skill นี้เนี่ยมันคือ skill สัตว์เลี้ยงนะมันจะมีข้อแตกต่างกันว่าเราเนี่ยถือสัตว์เลี้ยงอะไรอยู่นะครับผมตรงนี้นะมันจะเป็น skill เฉพาะสัตว์เลี้ยงที่เราใส่3ตัวเลยนะครับอันนี้เนี่ยจะไม่ auto ให้กับเราเราต้องกดเองนะครับตรงนี้นะอ่ะพอเรากดแบบนี้ครับเห็นไหมครับมันจะโจมตีโอ้โหติด crit 27,000บ้าบออ่ะเราก็ต้องกดเองแบบนี้ครับเห็นไหมนี่เราก็ต้องกดเองครับปึ้งเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว skill และก็รีวิวอาชีพนักเวทใครชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม